ถูกประมาณกี่งวดยายแต่ก่อน กี่งวดได้ยายได้นับไหม
สี่งวดห้างวดแล้ววะ
ห้างวด ห้างวด หกงวดแล้วถึงไหม
เออ
ห้าหกงวดเนาะยายเนาะ
หกเจ็ดงวดนะ
เออ หกเจ็ดงวดเนาะยายเนาะ
เออ
ถูกหลายงวด
ถูกทุกงวดไปเลยเนี่ยนะ
เออ เพราะว่ายายนี่ก็ สวัสดีครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับ วันนี้แอดมินจะพาเดินทางมาที่บ้านของคุณยายสายนะครับ จะมาสอบถามแนวทางเลขอาจารย์เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของคุณยายพร้อมๆ กันเลยนะครับ
ถูก
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณยายสายนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านของคุณยายเนาะ จะมาสอบถามแนวทางของคุณยายเป็นโค้งสุดท้าย ยาย เป็นไง ยายร้อนไหม
ร้อนแล้วแดดนะ
ร้อนเนาะ
ข่าวเขาบอกว่าร้อน หนาวตอนเช้า ร้อนตอนกลางวันจ้ะ
อ๋อ หนาวตอนเช้า ร้อนตอนกลางวัน สมพอแต่ไม่สบายกันนั่นเนาะ
ก็ไม่สบาย ไอกลางคืนก็เย็นก็ไอ คอกแคกๆ โอ้ ไม่สบายหรอก
ไม่สบายกันหลายคนนี่เลยยายเนาะ เป็นไงเรื่องยา สุขภาพร่างกายดีไหม กินข้าวได้หลายไหม
โอ้ย ข้าวก็กินที่เคยกินนั่นแหละ ที่เราละทีนึง
กินแต่พีเดียว เพิ่งกินข้าวเช้าเมื่อกี้นี่นี่ยาย
กินข้าวเช้าเมื่อกี้ อิ่มเมื่อกี้ มันไม่ค่อยหิว ก็ลุกขึ้นก็ แต่นมก็ไม่ค่อยกินอีกแล้ว
นมไม่ค่อยได้กิน ปกติตื่นเช้ามาจะกินนมเนี่ย
เออ ปกติตื่นเช้าจะกินนม ก็เลยไม่เห็นได้กินสองสามวันนี่นม
อ๋อ เอากินนมอะ เดี๋ยวแอดมินซื้อมาให้ จะกินก็จะซื้อมาให้อีก หมดหรือยังละนม
เหลือสี่กล่องว่า
อ๋อ สี่กล่อง อ๋อ เดี๋ยวซื้อมาให้เนาะรอบหน้า รอบนี้ซื้อหมากมา หมากเริ่มแพงแล้วเนาะยายเนาะ ข้าวหน้าร้อน เริ่มแพงแล้วหมากข้าวหน้าร้อน
เออ
ทีนี้ยายหลังจากปล่อยชุดต่องวดไป ไอ้ต่องวดยายฝันว่ายังไงนะ ต่องวด ฝันต่องวดน่ะ
ฝันน่ะว่า เอาขนมจีนมาให้ ไอ้กุ้งน่ะมาเอาขนมจีนมาให้กิน
กุ้ง
กุ้งเอาขนมจีน เอาขนมจีนมาให้ยาย
ครับ
เออ แล้วก็ไอ้ถั่วงอก มันถั่วงอกสด
ครับ
ก็เลยบ่นว่าถั่วงอกฉันไม่ให้ได้ลวกแล้ว เอาถั่วงอกสดมาให้ยาย ไอ้กุ้ง
เออ ตั้งแต่ต่องวดเลยนี่
ตั้งแต่ตรงวัดนะไม่ต่อืสายหรอก
อ ม อืม
3 วัน
อืม
3 วันเนี่ยฝัน
ครับ
นั่นเนี่ย
ครับ
ก็เลยมาก็เลย
กุ้ง
ฟังอาจารย์ท่านเทศน์
เออ
ว่าเดินทัศดง
อาจารย์ว่าไงนะยาย เดินธุดงค์
เดินธุดงค์
อ๋อ
ก็เลยไป กางกดอยู่ก็ไปชา
เออ
วัด ท่านก็เลยนั่ง สมาธิ
ครับ
นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ ก็วัดน่ะสีลังคัง สีลังคังไปบิณฑบาต
อ๋อป่าช้าเนี่ยมันอยู่ติดวัดนี่ยาย
ประชาอยู่รวัดท่านก็ได้ยินระฆัง
อ๋อ เออ
ได้ยินระฆังตี ท่านก็เลยนึกเอ้ยระฆังอาจจะมาตีกินดึกกินดื่นให้ไปบิณฑบาตอะไรโถดึก
มันยังไม่ทันได้เช้าเนี่ย
ยังไม่ทันเช้าเลยท่านมาดู นาฬิกาท่านว่า245
อืมเอาปกติพระเขาบิณฑบาตตี 5ไม่ใช่เนี่ย อันนี้บินตีละครั้งแต่ตี 2เลยนี่ยาย
โซตีโซมันท่านเห็นว่าท่านไปดูน่ะเห็น245
อ๋อท่านไม่ได้บอกตี 2
ไม่ได้บอกว่าตี 2
โอ้
ประมาณ245ทำไมจะให้ลุกอะไรแต่ดึกวันนี้
อ๋อ245
ท่านมาดูโทรศัพท์ท่านนะ เวลาน่ะ245
อืมท่านบอกเป็นปริศนาได้ไง
ท่านว่าอย่างนี้
อ๋อ
ทำไมจะให้ลูกไปบิณฑบาตอาจจะดึกกว่านี้
ไปเป็นพระธุดงค์ไปเดินธุดงค์
เดินสะดุง
อืมเดินธุดงค์ไปนอน
หลายองค์ด้วยกันท่านว่าไม่ได้แต่เองหรอก
อืม
ไปกลางโกดนอนอยู่ก็ประชา
ก็ป่าช้านะยาย
ก็ประชา
อืม
ประชาอยู่ โลกวัดมันก็ไม่โละท้ายลงก็ไปวัดท่านแหละรู้แต่ได้ยินระฆังเนาะ
ครับ
ทำไมตีระฆังอะไรจะดึกกว่านี้
อืม
ท่านก็ว่างี้
ครับ
พอมาดูก็ เห็น245
245ดูเวลาตอนที่ตีระฆังนั่นนี่
นั่นแหละเวลาท่านตีระฆังน่ะก็วัดน่ะ 245นี่เลยท่านก็เลยเล่าอย่างนี้
ครับ อืมท่านก็เลยบอกเป็นปริศนา
ท่านเลยบอกอย่างนี้
ครับอืมบอกเป็นปริศนาเนาะยายเนาะ
ท่านว่างี้
เออ
ก็เลยจำได้แต่แค่245นี่
ตีเอาเองยาย
ตีเอาไม่ใช่ตีท่านดู
<chuckles> เออ
ท่านเห็น
เนี่ย
ว่าเอาเวลามัน245ว่างี้ทำไม จะดึกวันนี้ท่านว่างี้
อืม ครับ
ท่านก็ไม่ได้บอกผมเป๊ะเป๊ะไอ้ดอกท่านพิจารณาให้อย่างนี้นะ
เออบอกเป็นในๆนิดนึง อืมก็ไม่ต้องได้บอกตรงๆหรอกเนาะยายเนาะ เออ
แล้วท่านก็ พูดว่า85 86อย่าลืมเด้อว่าอย่างนี
อ๋อ 86
้ เออ86
เออ อาจารย์ท่านเดียวกันเลยยาย
เออ
อย่าลืมเด้ออย่างงี้นี่
เออท่านไม่เคยว่าพูดมากหรอกท่าน
อืม
เทศองค์เดียว
อืมครับ
ท่านไม่บอกชื่อเลยไม่รู้จักชื่อท่านนะ
เออดีแล้วไม่ต้องบอกดอก
บอกท่านไม่ออก
แต่ว่าท่านอาจจะแม่นอยู่หรอกเนาะยายเนาะ แม่นอยู่นะ
ท่านไม่เคยพูดจักทีอะไรอย่างนี้นะไม่เคยได้ยินจักทีอะไรอย่างนี้
เออ อืม ไม่เคยได้ยินท่านพูดจักทีเนาะ
ไม่เคยพระองค์นั้นไม่เคยได้ยินพูดอย่างนี้นะ
อ๋อ
ท่านพูดเพิ่งได้ยินนี่นะ
โอ้แต่ว่าได้ยินใหม่ๆนี่ท่านมักจะแม่นเนาะยายเนาะ
ถึงว่า
เออถูก3ตัวเลยเนาะยายเนาะแต่ก่อนนะ
อืม
แต่เองบางทียายจดไว้ยายก็แต่ก่อนนะที่ว่าท่านบอกใหม่ๆยายก็จดไว้แต่ว่ายายก็ไม่ได้ตาม
เออ ไม่ได้ตาม
มันก็ออก 3ตัวนะ
มันก็ออก
เออ
ว่า
ตัวแต่ก่อนก็ไม่ได้ออกช่องจดไว้เฉยๆ
เออ
อันนี้ก็จดด้วยออกช่องด้วยเนาะยายเนาะ
เออ ท่านพูดเท่านี้แหละ
อืม
แล้วท่านพูดแล้วท่านก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า
อืมครับ
ท่านบอกอย่างนั้น
เออ
พูดจาหัวเราะ
ครับ
เออ
หรือจะตีเป็นตัวอื่นหน่อยนี่ยายก็ไม่ตีหรอกเนาะท่านบอกเป็นปริศนาเด้เนาะ
ตีไปยังไงก็ท่านพูดอย่างนี้
เออก็เออก็ท่านบอกอยู่แล้ว245เนาะ
เออก็2 4 5
อืม
8 7 8 6ว่างี้
อืม85 86
เออ8 5 8 5 8 6นี่เราไป7
<chuckles> 87
8 6เลย
เออ
ทำอย่างนี้ก็
อ๋ออ้อ
ลองตามไปอย่างนี้เอ๊ะ
86ก็มีอยู่แล้วนี่ยาย
มีนี่
มีแล้ว
เออมีแล้วไปแล้ว
86 อาจารย์ท่านบอกไว้แต่ต่องวดเอง
เออเออเออ
86 89นะ
เออนั่นแหละมันก็โกงกันอีก
โกงกันอีกอืม
โกงกันอ่ะ แล้วก็สามตัวเนี่ยก็2
เรา
4 5ก็ ลองไป
เออยายได้เอาไปนอนทับยัง245
คนนั้นทำเมื่อคืนนี่ก็บอกว่าไม่เห็นฝัน
เงียบเลยนี่ยาย
เออเงียบมันก็จะอยู่แล้วว่า
เออ อยู่แล้วว่ายาย
ไม่เห็นว่าอะไรต่ออะไร ไอ้ก็ไม่รู้เองก็หลงก็ไม่รู้
เออฝันหลงเลยวะเนาะ
เออ
แล้วยายได้ฝันเห็นคนตายไหมงวดนี้
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนี่
นะ
อืม หรือว่าจะไม่มีศูนย์หรอกวะเนาะยายงวดนี้
ยายว่าจะซื้อ30 40
อ๋อยายว่าจะไอ้นี่เลขใครยาย
เลขรถบัสความเอ๊ะ
อืมครับดีแล้วยายไม่ต้องซื้อเลขเจ้าของหรอกให้เลขเจ้าของมันออกไปงวดนี้
เออ
FC จะได้มีโชคมีลาภเด้ง
เออตามไว้เจ้า รถไหนมัน หลายสิบ18 18 คน
อืมครับ
แล้วทะเบียนรถมัน3040
อ๋อแอนรถบัสเข้าแล้วนี่เลขดังเลยนั่นยายจะไม่อั้นนี่ไง
เออ ดัง นี่มันจะเหลือนี่
อ่านไปแล้วว่า3040นี่แหละมันจะออกไอ้ตัวที่ยายให้เดี๋ยว245นี่แหละงวดนี้นี่
เนาะ
เออ
ออกอันนี้แหละ
มันจะออกไอ้ตัวเนี่ย245 FC ถูก3ตัวอะไรอย่างใหญ่
เออ ออกอันนี้เจ๊ออกไป
อืม ครับแล้วก็อัน ที่ว่าฝันว่าเป็นคนชื่อกุ้งนี่เอาอันขนมจีนมาให้ยายก็เลยตีเป็นเลข497อย่างงี้นี่ยาย
เออ49
อืมผมเป็นผู้หญิงเนาะ
4 4 9 7 4 9 4 9 7อ่ะเดี๋ยวก็เอาไป
ผู้หญิงก็4 497เองก็ผู้หญิงก็4 เชื่อกุ้งก็9ขนมจีนก็7ก็ 497
เออ เออ เออ
อืม
เออ ไม่เลย
ยายชอบตัวไหนงั้นที่ว่าให้มาทั้งหมดเลย
โอ้ย ยายก็ชอบคือกันหมดนะยาย <laughs> เออ
ชอบหมดเลยนี่ยาย อือฮึ ยายชอบหมดเลย
แต่ว่ามันไม่ได้ฝันเห็นคนตายสักทีละน่ะงวดนี้น่ะ
อืม จักงวดนี้มันจะมีศูนย์ไหมล่ะยาย
ยังว่านี่น่ะ
แต่ว่างวดก่อนก็ไม่ได้ฝันเห็นคนตายแต่ว่ามันออก 05มันออก 50
ก็ยังไม่ เออเออ
เออ
แน่นอนกันไหน
อืมบางทีก็ฝันเห็นบางทีก็ไม่ได้ฝันเห็น
เออนี่ก็นี่ก็ทุกทีคนความรถบ้านตายกันเลยก็ยืนจะมีศูนย์ละคนรอบบ้านก็ตายอะไรยิบ
อื
โอ้ยจะมีศูนย์ว่านี่
ม อืม แต่ว่าอาจารย์ท่านบอกไม่มีศูนย์เลยเนาะยาย ไม่เป็นไรหรอกเอาตามอาจารย์นี่แหละเพราะอาจารย์ท่านก็บอกแม่นของท่านดี
เออเอา เออเอาที่ถูกก็จะทำไงเนาะ
อืมมีเป็นแนวทางแล้วยายเนาะ
เออ
ถูกเรื่องผิดเรื่องไปธรรมดานั่นแหละ
โอ้ยถูกสูงวันรวยตายมาเว้ย
อ๋อยายก็ถูกบ่อยได้แต่ก่อนนะ
แต่ก่อนถูกบ่อยยังวะ
ถูกกี่งวดยายแต่ก่อน
โอ้ถูกทุกงวดเลยน่ะถูกเดือนมาเข้ามาในปีนี้น่ะเงียบปิ๊บเลย
อืม แต่ก่อนที่ว่าอาจารย์บอกใหม่ๆนะถูกตอนนั้นนะถูกจน
เออเนี่ย ถูกทั้งหลังทั้งบนแต่มันถูกแต่สองตัวนั่นดิมันสามมันไม่ได้ไง
อืม
อันนี้เงียบกิ๊กเลย
ถูกประมาณกี่งวดยายแต่ก่อนกี่งวดได้ยายได้นับไหม
สี่งวดห้างวดแล้ววะ
ห้างวดห้างวดหกงวดแล้วถึงไหมหก
ติดกัน เออ
ห้าหกงวดเนาะยายเนาะ
หกหกเจ็ดงวดนะ
เออหกเจ็ดงวดเนาะยายเนาะ
เอ อ
ถูกหลายงวด
ถูกทุกงวดไปเลยเนี่ยนะ
เออ เพราะว่ายายนี่ก็โอ้ยแต่ก่อนนี่เขารู้จักหมดได้ยาย
อืม อืม
เขารู้จักหมดแต่ว่าเลขยายนี่โอ้ยดังหมดเองยายแต่ก่อนเนี่ย แต่ว่าหลังๆมาตั้งแต่เข้าปี68มานี่ก็ถูกเดินลุกเดินลุดเดินเนาะยายเนาะ
อืม
อืมเป็นก็อันเจ้าที่เขาให้เองเราเองเอาไม่ถูกแล้ววะ
แม่นนะว่าเขาหายเลยเองเอาไม่ได้สักที
ฝันแม่นจะนะบางทีก็ฝันจ่อๆบางทีก็ซื้อไม่ถูกเนาะยายเนาะ
เออ
อืม
ยากจะทำไง
อืม
มันก็ค่อยหลงดาน่ะนะเดี๋ยวนี้น่ะ
ครับ
ไม่เหมือนก่อน
อืม
ก่อนนี่ถูกทุกงวดเลยแหละ
ฝันแม่นด้วยเนาะยายแต่ก่อนน่ะ
ฝันแม่นด้วยเดี๋ยวนี้ฝันก็ขึ้นที่ จำบึงไม่จำบึงมันไม่รู้
อืมทรงจะเคลื่อนๆนิดหนึ่งนะแต่ก่อนไอ้เดี๋ยวนี้นี่
เอ้ ย ไม่ได้เรื่องเขา วันนี้ฟันแน่นอนอยู่
อืม
ถ้าศูนย์มันก็ทำถ้าออกศูนย์มันก็ มันอัน102นี่มัน เป็นเลขใบที่ทินนะดิ
อ๋อเลขปฏิทิน
เขาเขียนอะไรหัวมันอย่างนี้นะ
อ๋อเลขปฏิทินยายไปได้มาจากไหนอีก
ไอ้ที่สิ้นเขาจ่ายมาทุกปี
อ๋อเลขปฏิทิน
มันมี102
อืม อืม
อยู่ข้างบนอย่างนี้นะ
อ๋อเลขปฏิทินเขา
ถ้ามัน
อืม ให้อันถ้าผู้ชมเอาไปนี่ดูก็ได้เนาะ 102ลองดูนะยายเนาะ
เออ เออเออ
แต่ว่าห้องเองนี่เอาแต่เลขอาจารย์ก็ได้เนาะยายเนาะ บอก FC ว่า102เผื่อ FC เขาชอบ 102
เออ เออนั่นแหละบอกเขาไปเผื่อเขาชอบ
เออเผื่อเขาชอบ
เขาไม่ชอบก็แล้วไป
เขาไม่ชอบไอ้ตัวนี้ก็ไม่ชอบไอ้ตัวเลขอาจารย์นี่ก็เอาปฏิทินของยายก็ได้เนาะ
อ่า
102เลขปฏิทินเขาอืม
102
ไอ้งวดนั้นก็บ้านเลขที่บ้านยายเพียนน่ะ102ก็ไม่ออกเนาะยายเนาะ
อ่า
ใช่ไหม102ที่ว่าฝันเห็นว่าไปบ้านยายเพียนไปเอาขนมน่ะ
202 นะ
เออ 202
ไม่แม่นหนึ่งก็ไหนสอง
อืมครับ
อืม
แล้วก็ไอ้882นี่ยายอาจารย์ท่านบอกมานี่882เนาะ
เออ882
อืมมันตรงกับรถมันตรงกับทะเบียนรถแอดมินพอดีเลยยาย
อืม
8812ทะเบียนรถแอดมิน
อืม อืม
มันจะออกตัวนี้เนี่ย882นี่
ว่า12มันก็ได้ดิออกได้ดิมันศูนย์
อื
ก็มันมี102เนี่ยมันก็12
ม
21 2
อืม
2002
ครับ
1221ก็63
อืม
ลงไป
อืม
แล้วก็เลขของแม่ของอาจารย์ท่านหนึ่งที่เสียชีวิตอายุ82ปีเนาะอย่าลืม
เด็ก
เออๆ
นำเนาะ 882
เลขอาจารย์ 82
เออเออ เออ82
ตรงกัน
เออ
ตรงกันกับอัน
82
อาจารย์อันแม่อาจารย์เสียอีก
ค่ะ
82
อืมอืมไอ
แล้วก็อย่าลืมความฝันของคุณยายที่ว่าได้กุ้งนะคะคุณยายตีเป็น497วันนี้มาสรุปทั้งหมดเลยเนาะ
อืม อืม อืมอืมเอาแค่นี้แหละแล้วมันจะหลายตัวเนี่ยเนาะเผลอๆไอ้ตัวที่ให้มาแต่แรกน่ะมันถูกแล้ว
อ่ายายแก้วยายแก้วตายอายุ 82
อืม อ๋อ
ชื่อแก้ว
ครับ แต่อาจารย์ท่านก็มาบอกซ้ำว่า882
อืม
อืมสลับเอาก็ได้ทำไม882กับ288 828อย่างงี้ไป
เออ828 288
อืม
อืมออกมันไม่ออกได้88มันออกที่7แล้วมันจะมา88อีกนี่
เอาจักแล้ว77กับ88นี่
ไม่แน่หรอก
<chuckles>
มันออกได้หมด
อืม เน้นตัวไหนยายครับ
โอ้ยอย่าให้เน้นเดี๋ยวมันเน้นไม่เป็นเลยทีเนี้ยมันชอบไปได้หมดแหละกูซื้อแล้วกูซื้อยาวรีบถ้าได้ซื้อนะ
ชอบ ตัวชอบ <chuckles>
เหลือ10 บาท10 บาท10 บาท
เออถ้าชอบชอบทุกตัวนี่ยาย
ถ้าถูกมาก็ได้ที่200ก็เอาไป
ขาดทุนอีกขาดทุนอีก <chuckles> อืม
ไม่ขาดออกไป200 300 ไม่เคยได้มาก
อืม อืมถ้างั้นก็ยายชอบทุกตัวเนาะยายเนาะงวดนี้เน้นทุกตัวเลย
เน้นทุกตัวแหละมันฝัน คือ
เออ
แต่ว่ามันเป็นไม่จะออกแต่หลายเช่นได้เลย
ออกนี่นี่เลยเนาะยายเนาะ
ออกไม่นี่จะได้เลย
อืมทรงฝันที่ก็คือได้นะยายงวดนี้ ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลข
นี่ก็ได้กิน ก็ เอาไอ้เลขไอ้ นั่นที่นอนทับเอาตัวไหนก็ไม่รู้ดอก
ครับ
ลงอีก คราวนี้ก็ฝันว่าได้กินขนมห่อไง
ตอนไหนอีกแหละ
เขาห่อมาห่อขนมน่ะห่อมาให้กิน
ใครห่อมาให้อีกอะ
ไม่รู้จักใครมันเอาขนมห่อมาให้กิน
เออ ฝันนานเลยนี่ยายขนมห่อเนี่ย
ขึ้นก่อน มาขึ้นก่อนนี่แหละ
อ๋อเพิ่งจำได้นี่ยาย
เพิ่งนึกเห็น
อ๋อเพิ่งนึกเห็นนี่เราอายุหลายแล้วก็หลงๆลืมๆเลยยายเนาะ
ลงลืมไป
อืม ว่าฝันดีแล้วยายเนาะฝันได้กินขนมห่อ
ได้กินขนม ห่อ
อืม
ขนมห่อเอ๊ะขนมห่อมันเปลี่ยนมันมาเป็นสินๆอะไรอีกแหละ
เออ
ห่อก็ห้าห่อก็หก
โอ้มันจะออกอีกตัวนี้ละว่า497นี่ละว่ายายเพราะว่าหลังจากปล่อยเลขฝันเห็น
นั่นแหละมันปล่อยไปแล้วยังว่าฝันนี่นะ
กุ้ง เออ นั่นแหละ มันจะถูกไอ้ตัวนี้ละวะ
ที่ถูกไอ้ตัวนี้หรือว่าไอ้กุ้งไอ้เก้านี่ว่าขนมจีนเนี่ย
เออกุ้งเงินยายกุ้งเอาขนมจีนมาให้นี่ละวะ อืมแต่ถ้าไม่ถูกกันนั่นก็จะถูก882นี่แหละยาย เนาะ อืม ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขนะครับยายฝันดีแล้วนะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆนะครับขอบคุณครับไปไปไป
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของยายสายแล้วก็เลขอาจารย์โค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ